สวัสดีครับจากร้านทุนเซอร์วิสนะครับ วันนี้นะครับมี test เครื่องลับ ดอกสว่านนะครับ รุ่น สามถึงยี่สิบ มิล นะครับ ของยี่ห้อ MRCM นะครับ รุ่น ยี่สิบ จี Drill Bit Grinding นะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่มากับเครื่องนะครับ จะมีคู่มือหนึ่งเล่ม มีประแจ L นะครับ แล้วก็มีชุดหัวบล็อกนะครับ สองตัวนะครับ มี สายไฟหนึ่งเส้นนะครับ ตัวชุดเครื่องลับดอกอาดอกสว่านนะครับ เรามาดูชุดคอเลตกันนะครับ ก็จะมี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ อ่าตั้งแต่ สิบสี่ นะครับ จะเป็น อี อาร์ สองสิบ เริ่มจากตัวนี้นะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ครบนะครับตาม ตารางตรงนี้นะครับ ตรงตามตารางนะครับ โอเค เครื่องนะครับ ตัวนี้เรา test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ ลูกค้าเตรียมรับสินค้าได้เลยนะครับ บริษัท พี วี พี นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ